เดินเดินเพื่อตรานิสิตมหาจุฬาลงกรณ์เดินเดินพร้อมดาวพระนำชัยมาจุฬาลงกรณ์ชโยชโยจุฬาสถานศึกษาสง่าพระรามใครจะยามเหยียดจุฬาเราอย่ายอมเราอย่ายอม ชิงชิงเอาชัยชิงด้วยน้ำใจเป็นนักกีฬา เชียร์พวกเราเชียร์ให้บำรุงน้ำใจพวกเราจุฬา ปีต่อปีไกลของแผ่นดินเรายอมยกให้จุฬาจงมุ่งหน้าเอาชัยให้จุฬาให้จุฬา March, march along, we sing a song, we sing so gay. March, march along, we sing a song for CUA. See you, we win again, just as the same as previous day. We will sing, see you, will win, will win. March, march along, we sing a song, we sing so gay. March, march along, we sing a song for CUA. See you, we win again, just as the same as previous day. We will sing, see you, will win, will win. นิสิตมหาจุฬาลงกรณ์เดินเดินพระนามพระนำชัยมาจุฬาลงกรณ์ชโยชโยจุฬาสถานศึกษาสง่าพระนามใครจะยอมเหยียดจุฬาเราอย่ายอมเราอย่ายอม ชิงเธอชิงเอาชัยชิงด้วยน้ำใจเป็นนักกีฬา เชียร์พวกเราเชียร์ให้บำรุงน้ำใจพวกเราจุฬา ปีต่อปีไกลก่อนเพื่อเรายอมยกให้จุฬาจงมุ่งหน้า เอาชัยให้จุฬา
หก ตับ
เซ่
ขอบคุณครับ โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ ลีดแก่ที่วุ่นวายมากเลยอ่ะ ไม่ไหวใช่ไหม ก็ไม่ควรจะลงเต้นสำหรับปีนี้เนาะ
โอเค
นะฮะต้อนรับนะฮะผู้นำเชียร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะฮะขอบคุณน้องวีด้วยนะเมื่อกี้ที่ลงเต้นกับน้องๆ
ครับผมด้วยความยินดี
ไหวไหมฮะน้องยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เลย ทำไมเป็นงั้น
เลยครับผมไม่ง่ายนะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตอนนี้อาจจะคิดว่ามันก็คือการตบโยกแขนโยกตัวอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันใช้แรงเยอะมากครับผม
นะฮะได้ไม่ไหว
ครับผมนี่ HD ด้วยนะฮะ
ครับผม
เห็นทุกเม็ดเหงื่อเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
มาพูดคุยกับน้องๆรู้จักกันนิดนึงดีกว่าว่าชื่อเสียงเรียงนามเป็นอย่างไรแล้วเรียนคณะอะไรกันบ้างฮะ
ครับแนะนำตัวเลย
ด้านนี้เลยครับ
ครับชื่อวินคณะแพทยศาสตร์ชั้นปีที่2ครับผม
แพทย์นะครับผม
เป็นหมอก็เป็นลีดได้
ครับผม
ค่ะชื่อโบนัสคณะศิลปกรรมศาสตร์ชั้นปีที่3ค่ะ
น้องโบนัสนะฮะศิลปกรรมนะครับ
ค่ะชื่อใหม่ค่ะคณะศิลปกรรมศาสตร์ชั้นปีที่2ค่ะ
น้องใหม่นะฮะศิลปกรรมปี2นะฮะ
พีคณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่2ครับ
น้องพีนิเทศปี2
ครับผม
ครับ
คณะอลิสคณะอักษรศาสตร์ชั้นปีที่2ค่ะ
น้องอลิสอักษรปี2
ครับแฮมเมอร์คณะรัฐศาสตร์ชั้นปีที่4ครับ
น้องแฮมเมอร์นะฮะปี4นะครับและ
ผมด้วยไหมฮะครับน้องวีครับผมคณะจิตวิทยาจบแล้วครับผม รู้ตัวไง
อ๋อนะฮะเป็นอดีตรุ่นพี่
ใช่ครับผมเป็นรุ่นที่ 69 คือเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะฮะส่วนรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นของปีนี้ของปัจจุบัน
นะฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นผมควรจะเข้าไปซ้อมน้องเข้าไปสอนท่าต่างๆ
ครับ
แต่ด้วยความที่ติดงานก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาเข้าไป
แต่น้องดูเต้นเป๊ะกว่าเยอะเลยถ้าเกิดไม่เข้าไปซ้อม
เหรอ
จะดูน้องดูดีมากเลยอ่ะ น้องดูดีมาก
เมื่อสักครู่นี้โอเคไหมโชว์
โอเคคือน้องก็เต้นสวยมากเลยอ่ะ
ครับ
เต้นน้องเต้น
มีผมด้วยแหละมันก็เลยดูดีขึ้น
นะฮะมาดีกว่า
ทำความรู้จักเลยดีกว่าว่างานฟุตบอลประเพณี
นั่นน่ะสิ
จุฬาธรรมศาสตร์มีเพื่ออะไรทำไมต้องมีงานฟุตบอลประเพณี
ค่ะก็งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งนี้ก็เหมือนเป็นงานที่ทำให้สองสถาบันจุฬากับธรรมศาสตร์มันเป็นงานที่แบบว่าความเชื่อมความสัมพันธ์นะคะแบบอาจจะดูว่ามันเหมือนการแข่งขันแต่ว่างานที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีการแบบเชื่อมความสัมพันธ์อย่างที่ผ่านมาเมื่อวานมีงาน Yellow Red ซึ่งเราก็ไปร่วมกับธรรมศาสตร์มาแล้วก็วันที่1 กุมภาพันธ์ก็จะมีเลือดไม่แบ่งสีด้วยค่ะ
ครับผมแสดงว่าก็จะมีหลายกิจกรรมให้ไปร่วมสนุกกันทั้งจุฬาด้วยธรรมศาสตร์ด้วย
คือจะมีก่อนล่วงหน้ามาอยู่เรื่อยๆด้วยก่อนจะถึงวันจริงวันที่7ถูกไหมฮะ
เพิ่มเติมนิดนึงดีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อ้างอิงมาจากมหาวิทยาลัย ออกฟอร์ดที่เขาจะมีกิจกรรมกับทางฮาร์วาร์ดด้วยกิจกรรมพายเรืออะไรแบบนี้นะเราเนี่ยก็เลยเอางานฟุตบอลประเพณีเนี่ยเป็นหลักเป็นตัวเชื่อมเหมือนกับสองมหาวิทยาลัยนั้นนะเราก็จุฬาธรรมศาสตร์กันไป ครับผมมีความรู้ไหม มีความรู้ไหม
ดูความรู้นะฮะและแน่นอนว่าเมื่อถึงกีฬาฟุตบอลประเพณีเนี่ยนะฮะหลายคนก็พุ่งไฮไลท์นะฮะนอกจากฟุตบอลแล้วเนี่ยนะครับผู้ที่ชื่นชอบอื่นๆที่ไม่ใช่ฟุตบอลเนี่ยนะฮะก็มุ่งไฮไลท์ไปที่ผู้นำเชียร์นะซึ่งมีเขาเรียกว่ามีตำนานมานานมากนะฮะที่รุ่นพี่ๆนะสืบทอดกันมาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้นำเชียร์เอง
นะครับผม ครับ ครับผม ใช่
เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมเรื่องของวิธีการต่างๆมาถึงรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างพวกเราตัวแทนที่ถูกคัดเลือกเข้ามาในปีนี้
ครับผม อ่าฮะ
เพราะว่าพี่ๆเขาก็
คัดเลือกมาได้ยังไง คัดเลือกกันมาได้ยังไงเขามีวิธียังไงในการคัดเลือกเรา
สร้างเอาไว้เยอะเหมือนกัน อืม ฮะ
ค่ะสำหรับการคัดเลือกนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนค่ะขั้นแรกก็คือสัมภาษณ์เพื่อทดสอบ
อืม
ครับ
ทัศนคติค่ะ ขั้นที่ 2 ก็คือการเวิร์กช็อปค่ะ
อืม
และขั้นที่3เนี่ยก็คือจะนำ Final List 30 คนค่ะมาทำโชว์ค่ะ
อ
เพราะฉะ
ื
ใช่
นั้นขั้นตอนที่ได้มาก็คือว่าไม่ได้ได้มาเอาแค่เอาหน้าตาดีเท่านั้น
ม อืม
ต้องมีความสามารถด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ปีนู้นก็ไม่ใช่ว่าจะดูดีอะเนาะ
ครับผมแล้วผู้นำเชียร์ ในงานฟุตบอลเนี่ยนอกจากมีฟุตบอลแล้วมีแค่ฟุตบอลกับผู้นำเชียร์หรือเปล่ามีอย่างอื่นอีกไหมองค์กรอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมีอีกไหม
เออ ฮะ เออเป็นไงบ้าง
ก็ยังมีองค์กรอีกหลายภาคส่วนที่เข้ามาทำกับเรานะครับ ก็อย่างมี
ครับ
จุฬาคทากรโค
จุฬาคทากร
อืมอ๋อ
โลเนต TU Ambassador
ทีละอันดีกว่าจุฬาคทากรคือ
ครับ
เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะจุฬาคทากร
ก็ คือหน้าที่หลักของจุฬาคทากรคือยังไงก็คือเป็นนำขบวนพาเหรดเข้าสนาม
ครับผมดรัมเมเยอร์
ใช่
แล้วก็มีอะไรนะ
จะมีโคโลเนตครับก็คือผู้อัญเชิญพระเกี้ยวที่
โคโรเนตคือ
นี่ว่าจะถามอยู่เลยผู้อัญเชิญพระเกี้ยวนี่ติดตามมากเลย
ปีนี้เป็นใครอ่ะ
อืมปีนี้เปิดเผยมายัง
ไม่มีแล้วครับ
เปิดเผยแล้ว
ครับผม
มีแล้วครับ
ต้องไปดูในสนาม
ใช
ใน่งานจริง
อ๋อวันที่7ใช่ไหม
ว่าใครจะเป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยวใครจะเป็นผู้ถือพานพุ่มใครจะเป็นผู้ถือถ้วยรางวัล
อืม อ่าฮะ อืม ครับอืม
อะไรแบบนี้
แล้วลีด
ต้องให้พี่ตอบเองหมดเลยเหรอครับ บาก้าไป
ช่วยน้องนิดนึง
บาก้าไป
ช่วยน้องนิดนึง
เหรอ
ช่วยน้องน้องยังใหม่อยู่น้องยังใหม่อยู่อย่างนี้นะฮะมาถึงการฝึกซ้อมกันมาดีกว่าเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของผู้นำเชียร์อยู่แล้วนะแน่นอนว่าต้องเป็นที่จับตามองนะฮะในทุกๆปีอยู่แล้วเมื่อเป็นตัวแทนเข้ามาในปีนี้เองครั้งที่70การฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เหลืออีกแค่สัปดาห์เดียวที่ก็จะถึงงานวันจริงละ
โอเคโอเคครับผมก็ไม่ชิน ครับ ครับ อืม อืม อืม
ครับตอนนี้ก็ พร้อมมากแล้วครับสำหรับงานวันจริง
อ่าฮะ
ก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆที่เก็บให้พร้อมมากยิ่งขึ้น
เออเออ
ครับ
ครับผม
อืมอืม
เมื่อวานพวกคุณซ้อมอะไรกันไปครับเมื่อวาน
เมื่อวานเป็นงาน Yellow Red ของธรรมศาสตร์ครับผม
อ๋อเอาโทษทีโทษทีโทษโทษโทษผมพี่เมื่อวานซืนคุณซ้อมอะไรกันครับ
ก็ช่วงนี้เป็นซ้อม run stand ครับผม
ซ้อมกับสแตนด้วยอะไรอย่างนี้
มีเซอร์ไพรส์อะไรให้คุณผู้ชมไหมฮะสำหรับแฟนๆอะไรอย่างนี้ เรามีโชว์อะไรหรือเปล่าฮะ
มีโชว์อยู่แล้วเหรอเนาะ
ก็มีแน่นอนค่ะ
มีแน่นอนครับ
ครับ
ปีนี้ก็พิเศษเพราะว่าปีนี้รวม2รุ่น
เออ อ๋อ
เขาด้วย
ใช
อ๋อ
กันเป็น21คน
่
ใช
21 คน่ คือรวมรุ่น70ทั้งหมด
70 ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือ
ใช่
ต้องพูดว่าเนื่องจากปีที่แล้วไม่มีงานฟุตบอลได้เลื่อนมาเป็นปีนี้ค่ะ
อ๋อ เออ อืม
อ่าฮะ
เราก็ได้คัดเพิ่มจาก8คนเพิ่มอีก13คนเป็น21คนค่ะ
อืม โอ
ปีที่แล้วไงติดเรื่องของ
้
ใช่
การเมืองเล็กๆน้อยๆ
เออเออ หุยโชคดีอ่ะ
ก็เลยขยับมารวมกันแล้วปีนี้ก็ยังไม่มีแค่ 21 คนนะ
เออ
ใช่รวมรุ่น69ของพี่วี
ยังมี
19
ด้วยค่ะ
รุ่น เพราะฉะนั้น
ทำไม
ก็ต้องดูเท่าไหร่
เอามาทำไมรุ่น 69 นะ
ผมเป็นพิธีกรยังไงยังไงผมต้องอยู่
อ๋อเหรอ
ถึงจะธรรมศาสตร์มาใครจะมาผมก็ต้องอยู่โอเคป่ะนะฮะ
รวมรุ่น 69 ด้วยนี่แหละเป็นความสัมพันธ์ของพี่น้องนะฮะนอกจากเรื่องของการซ้อมแล้วเนี่ยนะครับพี่ๆยังช่วยกลับไปดูน้องๆด้วยนะครับเพราะว่ามาตรฐานของจุฬาลีจุฬาและลีธรรมศาสตร์นี่ต้องมีมาตรฐานเท่ากันทุกปีใช่ไหมฮะ
เราจะพัฒนาให้มันดีขึ้นทุกปีมากกว่านะฮะ
ฝึกซ้อมมาถึงขนาดนี้แล้วเป็นที่จับตามองขนาดนี้แล้ว เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยเนาะตอบเถอะเชื่อ
ตอบได้เลยตอบได้เลย
ก็มีบ้างครับผมสนุกดีเหมือนกัน
ครับ
แบ่งเวลาเรียนไงเนี่ยแพทย์ด้วย
น้องเรียนหมอด้วย
ครับก็พยายามเข้าเรียนให้มากที่สุดแล้วก็เรียนในห้องครับผม
พยายามเข้าเรียนให้มากที่สุดแล้วก็ขอเวลาเรียนให้มากที่สุดเนาะขอ
ไม่ได้เราก็ไม่ให้อยู่ดีซ้อมวันหนึ่งกี่ชั่วโมงซ้อมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ก็วันหนึ่งประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับ
แต่ว่าเหมือนแต่ละวันก็จะมีเป้าหมายของมัน
อ๋อคือเราตั้งไว้แล้วถูกไหมว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องซ้อมไปถึงไหนอย่างไร
ใช่ค่ะ
เพลงวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ถ้าเราถึงเป้าหมายเร็วเราก็อาจจะได้กลับเร็วอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้แบบตั้งว่าต้องถึงกี่โมงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่70มีธีมว่าอะไรครับ
Get Give Go ครับผม
แปลว่า
รู้รับรู้ให้ก้าวไปด้วยกันสองสถาบันสมานฉันท์เพื่อชาติครับ
Get Give Go
Get Give Go
นะฮะ
รู้รับ
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งจะมารู้พร้อม
อ๋อรู้ให้ รู้รับรู้ให้
ครับผม ไม่ใช่รู้รับรู้ลุกนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นติดตามนี่อยากไปดูมากเลยเนี่ย
วันที่เท่าไหร่ครับกับงานฟุตบอลประเพณี
7 กุมภาพันธ์ครับผม
7 กุมภาพันธ์นะฮะตอนนี้หลายๆคนอาจจะเห็นโชว์ไปแล้วเห็นหน้าเขาไปแล้วอาจจะคิดว่าเฮ้ยสวยหล่อดีนะแต่ต้องบอกเลยนะครับว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรอีกมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการซักซ้อมนะความกดดันต่างๆการเรียนด้วยเพราะว่าหน้าที่หลักของน้องเนี่ยคือต้องเรียนหนังสือนะฮะและการซ้อมเหล่านี้ก็จะเป็น activity เสริมเท่านั้นเองนะต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นๆเขาดูอยู่เขาเห็นว่าเราเนี่ยซ้อมหนักขนาดนี้อยากจะบอกอะไรคุณผู้ชมไหมครับ พีบ้างดีกว่านะครับน้องพีก็แล้วกันเป็นยังไงบ้างอยากจะบอกอะไรคุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็ได้ว่าเราซ้อมหนักขนาดนี้เพื่ออะไรอะไรยังไงครับ
ก็ที่ซ้อมหนักขนาดนี้ก็เพื่อ งานperformance ของวันงานฟุตบอลประเพณีให้ดีที่สุดครับทำให้ผู้อื่นประทับใจเยอะที่สุดครับ
ครับผม
นะฮะๆสั้นๆและใจความน่ารักที่สุดนะครับผม
สั้น แน่สุดตัวสุดฤทธิ์เลย
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของนักศึกษานะฮะที่แต่ละปีเนี่ยแน่นอนว่าคนทั้งประเทศเองเนี่ยก็จับตามองอยู่นะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ารุ่นพี่เองก็สร้างชื่อเสียงไว้เยอะนะฮะหลายคนรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่เก่าๆนะครับนะฮะก็สร้างชื่อเสียงเอาไว้เยอะนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอยู่ในวงการก็หลายคนนะฮะมีกลับไปช่วยกันบ้างไหมพี่ๆจุฬา ที่เป็นนักแสดงเป็นยังไงมีใครเข้าไปช่วยเราบ้างปีนี้
ก็อย่างเช่นพี่อู๋สมิทธีครับ
อ๋อเหรอ
พี่อู๋สมิธเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งนักแสดง นะฮะใน อะไรไก่แจ้นะ
อ๋ออู๋โอเค
นะฮะของช่อง3
เป็นเหมือนกันเหรอ
นะซึ่งเรามาพูดถึงรุ่นพี่หน่อยก็ดีนะว่าดีจุฬาเนี่ยมีรุ่นพี่คนไหนที่ตอนนี้เติบโตแล้วก็โด่งดังในวงการบันเทิงบ้าง
คนแรกก็เลยก็นี่เลยครับผมนี่ วีโรจน์ครับ
น้องพูดดีมากพี่พาไปกินขนม
ไม่จำเป็นต้องตอบอะไรที่มันตรงนี้หรอก
คนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง
แบบพี่อั๋นเอ้ย
พี่อั๋นหัวหน้าเนาะ
อย่างนี้ก็
มีใครอีกที่ตอนนี้แบบว่าดังสุดๆเลยมีไหม
พี่อเล็กครับ
พี่เอ
พี่เล็กไหนฮะ
พี่เล็กพี่เล็ก
พี่เล็ก
พี่อเล็กธีรเดชนะฮะคู่จิ้นของพี่จอยลินานี
อเล็กเป็น lead ด้วย
เป็นรุ่นที่ 65 ถูกต้อง นะฮะแล้วก็ยังจะมีอีกหลายคนเลยจริงๆแล้วเนี่ยก็กระจัดกระจายกันไปตามแหล่งบันเทิงต่างๆสื่อต่าง
ๆโนแหล่งบันเทิง
ไม่ใช่สื่อต่างๆ
สื่อต่างๆโนแหล่งบันเทิง
ครับผม
ให้คนเดียว
ขออภัยไปบ่อยไปหน่อยนะ
มาถึงตรงนี้เองเนี่ยหลายคนก็มองมีโอกาสมองเรื่องวงการบันเทิงกันบ้างไหม
แต่ละคนอยากจะทำอะไรในวงการบันเทิงบ้างหรือเปล่า
มีโอกาสนะ
ก็คิดว่าถ้าเกิดเหมือนกับตอนแรกที่เรามาเป็นผู้นำเชียร์เนี่ยก็ไม่ได้มองว่าจะต้องต่อยอดไปอะไรแต่คิดว่าถ้าเกิดมันเข้ามาก็มันเป็นผลพลอยได้จาก ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมีโอกาสพวกเราก็ยินดี
นี่แหละนะฮะ
ก็รอติดตามเขาแล้วกันเนาะว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยจบจากงานฟุตบอลประเพณีไปแล้วเนี่ยจะทำอะไรต่อไปมีผลงานอะไรให้เราได้เห็นหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปรวมตัวกันแล้วก็ไปสร้างพลังสามัคคีกันหรือรุ่นพี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นจุฬาเอยหรือว่าธรรมศาสตร์เอยในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ให้น้องๆพูดดีกว่าว่าที่ไหนอะไรยังไงประตูไหนบ้างที่จะเปิดครับ
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะนิสิตจุฬาแล้วก็นักศึกษาธรรมศาสตร์ทุกคนนะคะพี่ๆศิษย์เก่าแล้วก็ทุกคนที่สนใจเนอะมาร่วมงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 70 ค่ะ ปีนี้เนี่ยจัดขึ้นวันที่ 7 กุมภาค่ะที่สนามสุพัชราไสยชาวจุฬามาขึ้นสแตนกันประตู 5 เวลา 11:30 นนะคะมากันเยอะๆนะคะ ประตู 5 11:30 ค่ะมาขึ้นสแตนให้เต็มก่อนฝั่งธรรมศาสตร์ด้วยกันนะคะ
นี่แหละนะฮะฉันรู้แล้วว่าเธอยืนนิ่งทำไมเพราะว่ายังไม่ถึงสคริปต์ของเธอ
ไม่ใช่
เธอท่องอันนี้มาเต็มที่เลยเพราะเราส่งนี่เอง
แรมต่ำด้วยไง ทวนแล้วทวนอีกเลย
โอเค
นะฮะไม่ง่ายนะ
นี่เป็นสคริปต์ของเธอโดยเฉพาะเลย
ผมบอกแล้วว่าไม่ได้เต้นสวยๆนะฮะต้องมีความจำที่ดีเลิศด้วย
อย่างนี้นะ
แล้วก็รับประทานปลาเป็นประจำ
นอกจากกิจกรรมแล้วนะครับ ขบวนพาเหรดก็ไม่ธรรมดานะแน่นอนว่าสีสันของขบวนพาเหรด
ล้อการเมืองเอ่ยล้อข่าวแรงๆเอ่ยอะไรแบบนี้
สังคมอย่างนี้นะฮะก็จะได้ไปติดตามแล้วก็การแปลอักษรด้วย
ค่ะ
ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่ก็จะมีการส่งนะฮะระหว่างจุฬาธรรมศาสตร์ก็ส่งไปส่งกันมาก็เป็นสีสันอีกรูปแบบหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยทีเดียว
ต้องติดตามนะฮะว่าปีนี้ไฮไลท์จะเป็นอย่างไรนะครับและแน่นอนว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย18 คน
21
21 คนประทานโทษ 21 คนเต็มที่เลยนะฮะเรียกว่ารวมทั้งเขาเรียกว่า2 ปีนะฮะเพราะว่าของปีที่แล้วด้วยนะฮะเต็มเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไปติดตามกันแล้วเราไปดูซิว่ารุ่นพี่นะฮะทั้งจุฬาและธรรมศาสตร์นะฮะปีนี้ขนทัพใครไปลงกันบ้างนะฮะพี่ๆที่เป็นศิลปินนักแสดงในวงการบันเทิงไปช่วยน้องๆหรือไม่อย่างไรติดตามได้นะฮะวันที่ 7 กุมภาพันธ์เนาะนะฮะไปกันทุกคนจุฬาประตูไหนนะ
ประตู 5
ประตู 5 รีบไปก่อนเลยนะคือได้เต็มก่อนธรรมศาสตร์ด้วยนะฮะประชาชนทั่วไปสามารถไปชมได้ไหมฮะนอกจากมหาวิทยาลัย
เพียงไปซื้อเสื้อเชียร์อย่างพวกเราเนี่ยที่ศาลาพระเกี้ยวหรือไม่ก็ศูนย์หนังสือจุฬาทุกสาขาเลยค่ะ
หน้างานก็มีขายค่ะ
แต่ละคนที่ขึ้นสแตนก็สามารถใส่ซื้อเสื้อขึ้นไปได้แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลภายนอกนะฮะแล้วก็อาจจะไม่สามารถหาซื้อเสื้อได้เขาก็มีจำหน่ายบัตรนะฮะราคา200 บาทก็จะมีสแตนที่ได้นั่งเลย
ได้นั่งเลยเหมือนกันนะครับก็สามารถไปได้นะฮะคุณซื้อเสื้ออันไหนคุณก็นั่งมาถูกทางนิดนึงนะครับ
มีใส่เสื้อธรรมศาสตร์มานั่งจุฬาเพราะว่าอะไรรู้ไหมแฟนอยู่จุฬาไงอะไรอย่างนี้ก็มาแต่ว่าอย่างที่เราบอกว่ามันไม่ใช่การแข่งขันคือก็มาจอยกันได้มาสนุกสนานกันมาทำความรู้จักมาเจอเพื่อนใหม่ๆ
ปีนึงมีครั้งหนึ่งอะเนาะนะฮะเดี๋ยวนะก็สั้นก่อนจบพวกเราเคยไปคัดกันมาก่อนไหมหรือว่าใครมาปีนี้ปีแรก
ก็มีบ้าง
พี่ดีกว่าพี่กี่รอบ
3 รอบ
มาคัด3 รอบเพิ่งจะได้แฮมเมอร์มากี่รอบ
2 รอบครับ
2 รอบวิน
ยังวินก็2 รอบเหมือนกัน
2 รอบเหมือนกันมีใครโป๊ะครั้งเดียวได้เลยป่ะ
อลิสเนาะ แล้วก็น้องใหม่
ผู้หญิงส่วนใหญ่จะโป๊ะรอบนึงอย่างนี้นะโอ้นะฮะ
ผมนี่อ่านขาดครับ สาวๆที่ผมจิ้มเลย
คือใช่เลยอย่างนี้นะ
จิ้มเลย
เหมาะกับการเป็น
ใช่เลย
เชียร์ลีดเดอร์เลย
ใครไม่ใช่นี่ก็ตัดเลย ไม่เอาอีกเลย
วันคัดเรียกด้วย ฉันจะจิ้มโป๊ะโป๊ะ ผู้ชายเลย
นะฮะคันบนคัดปีหน้าเจอกันแต่ว่าตอนนี้ 7 กุมภาพันธ์ไปเจอกันที่สนามสุพัชลาไสยนะครับกับงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 70 ใครพลาดปีที่แล้วและปีที่แล้วแล้ว ปีนี้มาเจอกันได้ครับ
ใช่แล้วครับวันนี้ขอบคุณนะฮะน้องๆผู้นำเชียร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผู้ชมครับนะฮะต้องขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
เสื้อผ้าพิธีกรวันนี้ขอบคุณเบนเชียร์แมนด้วยครับ
กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงทางAMARINTV HD ช่องหมายเลข 34 นะครับวันนี้ผมก๊อปปี้ณัฐกรน้องวีรวีโรต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนจะเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินเดินเพื่อรานิสิตมหาจุฬาลงกรณ์เดินเดินพร้อมหน้าเพื่อนำชัยมาจุฬาลงกรณ์ชโยชโยจุฬาสถานศึกษาสง่าพระนามใครจะยามเหยียดจุฬาเราอย่ายอมเราอย่ายอม
ชิงเอาชัยชิงด้วยน้ำใจเป็นนักกีฬา เชียร์เราเชียร์ให้บำรุง